สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ที่ช่องพลอยใสรถสวยรีวิว ก่อนรับชมคลิปนะคะพลอยใสฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะสำหรับวันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เช่นเคย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้พลอยใสมาอัปเดตนะคะ รถเก๋งสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังรออยู่และใครที่กำลังเป็นสาวกซิตี้อยู่นะคะ อยากได้ซิตี้ราคา สองแสน ผ่อน สี่พัน นะคะ วันนี้พลอยใสจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านหน้านี้เลยนะคะ เป็นตัว Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง ที่ไมล์เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะคะสิบ
เป็นรถ
กว่าปีนะคะ ที่ไมล์น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ค่อยผ่านการใช้งานมานะคะ คันนี้นะคะจะไม่ใช่รถประจำการหรือรถปลดระวางนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ รถใช้งานมามือเดียวนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีเป็นรถบ้านนะคะ คันนี้มั่นใจได้เลยว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ที่สำคัญเขาแต่งสเกิร์ตสเกิร์ตแล้วก็สปอยเลอร์มาให้รอบคันด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันเลย เริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมสามเส้นแบบนี้เลย ตัดด้วยโลโก้แบรนด์หลักนะคะ ที่เป็นตัว Honda ตรงกลางนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนนะคะ ก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าแบรนด์ของเขาเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะคะ เป็นแบรนด์ที่นิยมเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนคอระฆังพอพานหกแปดหนึ่งแปด กรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะ ถัดมาในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ รุ่นนี้จะได้มาเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ธรรมดาเลยนะคะ มีอ่ามีรอยบ้างนะคะ แต่ว่าจะไม่เยอะนะคะ มีซีดบ้างนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขัดให้ใหม่นะคะ สเกิร์ตด้านล่างนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกงานเลยนะคะ สภาพสวยสภาพดีจริงๆ ชุดกันชนด้านข้างนะคะ ผิวพรรณด้านข้างนะคะ ของเขาก็เรียบเนียนเส้นตัดคมนะคะ รถไม่เคยกลับสีหรือตัดต่อตัวรถมาอย่างแน่นอน อันนี้พี่ๆก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันต่อเลยนะคะสำหรับล้อนะคะได้มาเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตแบบสี่รูแบบนี้ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ สัปดาห์ที่หกนะคะ ซึ่งสภาพดอกยางไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ มองเห็นชัดเจนว่าดอกยางยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ เหลือๆเลยนะคะ ดอกยางนี่แน่นๆเลย แล้วก็สะพานยางเนี่ยลึกๆเลย เห็นไหม ใช้งานได้อีก สามสี่ ปีเลยนะคะสำหรับคันนี้ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ แทบจะไม่มีรอยเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าคันนี้ใหม่กริบแน่นอน แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ที่อยู่ในส่วนของด้านแก้มตัวรถนั่นเอง กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวฐานเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัดกันได้สวยมากๆเลย มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะคะ สีดำดำหรือน้ำตาลนะคะ มันจะออกน้ำตาลหน่อยนะคะ เป็นของแท้เดิมซิตี้เลยติดตั้งมาให้เรียบร้อย กระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมเลยนะคะ อ่าด้ามจับประตูนะคะ ก็จะได้มาเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมนะคะ คันนี้เดี๋ยวพลอยใส่แถบติดฟิล์มรอบคันไปให้ด้วยเลยนะคะ นี่เสาอากาศด้านหลังอยู่ข้างบนนะคะ มาดูด้านท้ายกันเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ปีนี้นะคะ ด้านท้ายทรงเนี่ยคือสวยมากๆนะคะ นี่ดูไฟท้ายเลย ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของเขามาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนี่สภาพสวยกริบเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยจริงๆนะคะ มีไฟเบรกให้สองจุดนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ภายในตัวรถกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังอยากได้นะคะซิตี้ผ่อนถูกๆนะคะ งบน้อยผ่อนถูกต้องคันนี้เลย ภายในคันนี้นะคะเป็นสีครีมนะคะ สีครีมสีเบจในส่วนของตัวประตูของเขาก็จะมีช่องเก็บของให้นะคะ แล้วก็ด้ามจับประตูด้านในมาเป็นโครเมียมแบบนี้เลย มาพร้อมกับปุ่มเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ แล้วก็ระบบปรับกระจกข้างซ้ายขวาล็อกตัวรถล็อกกระจกได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาดูภายในกันเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ สามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ สามารถปรับโหมดเปลี่ยนโหมดได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็หน้าจอเลื่อนไม้นะคะ แสดงผลได้ชัดเจนเลย คอนโซลด้านบนของเขาใหม่สะอาดนะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงแล้วก็ระบบแอร์ที่เป็นแอร์อนาล็อกนะคะลงมาก่อนจะถึงฐานเกียร์เราก็จะมีในส่วนของตัวที่เก็บแก้วน้ำหรือแก้วกาแฟนะคะ สามารถวางแก้วได้ถึงสองใบเลย ลงมาก็จะเจอเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ ขับง่ายนะคะ ส่วนใหญ่เกียร์ออโต้จะขับง่าย แล้วก็ได้มาเป็นเบาะผ้าสีเบจสีครีมนะคะ ซึ่งสภาพตัวเบาะไม่มีขาดไม่มียุ่ยเลยนะคะ สภาพเบาะใหม่เกลี่ยมใหม่เอี่ยมนะคะ สภาพกริบเลยคันนี้พลอยใส่การันตีให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกัน อ่า พื้นที่นะคะผู้โดยสารด้านหลังนี่เลยนะคะต้องต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ไม่แคบเลยนะคะอาจจะกว้างกว้างกว่ากว้างกว่า Vios อ่ะว่างกว้างกว้างกว้างกว่า Vios แต่ว่าไม่เยอะนะคะกำลังดีนะคะถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้สวยงามแล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะมีช่องวางแก้วน้ำด้านหลังให้สองใบนะคะสามใบเลยก็ได้นะคะนี่ วางได้เลยนะคะนี่ได้สามใบเลยแล้วก็พื้นที่ของเขาเยอะพอสมควรนะคะไม่อึดอัดแน่นอน ใครนะคะที่อยากได้ทรงนี้แต่งมาแบบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่าราคานี้ค่อนข้างที่จะมาไวไปไวนะคะ นี่ภายในด้านหลังพื้นที่เก็บของเขาต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะ ความสูงไม่เท่าไหร่แต่ว่าความความลึกเนี่ยเขาให้มาเยอะ นะคะ ความลึกเนี่ยเขาให้มาเยอะเลยแหละนี่ ความสูงเนี่ย แล้วก็เปิดมานะคะเจอในส่วนของตัวยางอะไหล่สำรองนะคะชุดแม่แรงถุงเครื่องมือมีให้ครบรอยทางมะพร้าวนะคะเรียงกันสวยๆเหมือนเดิมรอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเหมือนเดิมทุกจุดนะคะรถเก๋งทุกคันต้องมีแน่นอน ฝากระโปรงท้ายนะคะเป็นฝาท้ายแท้เดิมโรงงานไม่แตกไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่เคลมไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะนี่เลยชัดเจนนะคะพลอยใส่ให้ดูให้ชัดเจนนะคะนี่ด้านล่างเป็นแบบนี้ นี่เลย สภาพสวยกริบเลยนะคะคันนี้ต้องบอกสภาพสวยจริงๆนะคะถ้าพี่ๆคนไหนชอบนะคะก็รีบติดต่อกันเข้ามาเลยเดี๋ยวดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะนี่เลยนะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะคะคันนี้จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ Honda i-VTEC แบบนี้เลยนะคะซึ่งสภาพตัวเครื่องไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะพี่ๆดูกันช้าๆชัดๆเลยนะอ่าสภาพเครื่องยนต์เป็นแบบนี้เลยนะคะรอยแต้มสีจากโรงงานนะคะอยู่ครบเหมือนเดิมทุกจุด คานด้านหน้าไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะหัวน็อตไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะอยู่ในสภาพที่คงเดิมแบบนี้เลยนี่พี่ๆดูได้เลยนะคะ ไม่เคยดัดดัดแปลงกับสีหรือตัดต่อเครื่องยนต์แน่นอนนะคะแล้วก็ตัวฝากระโปรงหน้านะคะป้ายมอกชัดเจนนะคะรอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเหมือนเดิมไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวนะคะเพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยชนมานะคะ อ่าไม่เคยชนมานะคะประมาณนี้เลยนะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็ภายในรอบคันของเจ้าตัว City คันนี้นะคะต้องบอกไว้เลยนะคะราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจรีบโทรเข้ามาหาพลอยใสที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ คันนี้นะคะรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะคะสามารถเช่าซื้อได้เลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน เท่านั้นนะคะถ้าพี่ๆคนไหนเครดิตดีอยู่แล้วนะคะสามารถยื่นจัดฟรีดาวได้เลยนะคะเรามีของแถมให้เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดอ่ะเดี๋ยวพลอยใส่แถมฟิล์มให้รอบคันคันนี้นะคะแถมฟิล์มแถมพรบภาษี ถ่ายน้ำมันเครื่องแถมฟรีบริการฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็ม อันนี้บอกตรงนี้เลยละกันนะคะ ใครใครสนใจนะคะ ก็รีบติดต่อพลอยใสเข้ามาเลย อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ มีบริการเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้าน และก็สำหรับอาชีพนะคะ อาชีพอะไรออกรถได้บ้างนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะ พนักงานบริษัท พนักงานสลิปเงินเดือน หรือว่ารัฐวิสาหกิจ พ่อค้าแม่ค้า ธุรกิจส่วนตัวไรเดอร์ไลน์แมนนะคะ ทักเข้ามาหาพลอยใสโทรเข้ามาหาสอบถามกันได้นะคะ ใครที่มีเครดิตดีอยู่แล้วนะคะ ก็ยิ่งดีนะคะ จะง่ายในส่วนของจะง่ายต่อการออกรถนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่มีล่าช้าแบ็คลิสต์บูโรนะคะ ประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ City คันนี้มีคันเดียวนะคะ ถ้าสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพลอยใสจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนี้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ